มาพี่น้อง พามาแวะกินอันนี้อีกแล้วนี่อย่างนี้ เนื้อปั่นเนื้อปั่นพี่น้องนี่ เคปับเคปับ โอ้เป็นแต่แซ่บบ่พี่น้องเนื้อเพิ่น เดี๋ยวเห็นว่าเนี่ยเพิ่นเห็ดเลย เป็นไดละเป็นไดละ มาครับมื้อนี้สิมากินแซ่บๆกันพี่น้องเบิ่ง แนวเคียมเพิ่นก็จักมีหยังแหน่นะครับ นี่ ครับ ขนมปัง ใส่แยมมาซั่น40เท่าไหร่44ป่ะ
44คูณ3เป็นเท่าไหร่
คูณ3 3 45 45 90 90ก็
32 13
130 135
135ป่ะ
เนี่ย ประมาณ พอ44นี่เครื่องเคียงเพิ่นนะครับมีอย่างนี้นี่ เครื่องเป็นอย่างนี้ล่ะพี่น้องฮู้แต่ว่าเป็นผักดองบักพริกดองบักแตงดอง บักข้าวโพดนะครับหลายอย่างนะครับ นี่มื้อนี้นี่ครับร้านเพิ่น ก็สินั่งกินอยู่นี่นะครับ นี่ครับนั่งกินนะครับ ร้านเพิ่นนี่คืออยู่หน้าตาเนียเด้อพี่น้องหน้าตาเนียนะครับ นี่คือป้ายหน้าร้านนะครับผม ป้ายหน้าร้านเพิ่นสิประมาณนี้นะครับ ป้ายหน้าร้านนะครับ ประมาณนี้ครับ นี่ครับป้ายหน้าร้านนะครับ มา3คนนี่ก็ครับผมตามสหายนะครับ นี่จักรยานนะครับพี่น้องนี่ ครับ นี่อยู่ในเมืองนาตาเนียเลยนะครับนาตาเนียเลย นะครับ นี่ครับร้านเพิ่นนะครับให้เบิ่งร้านเพิ่นก่อนนะครับเอา ไปเอาก่อนพี่น้อง นะครับ3อัน นะครับนี่เพิ่นกำลังเห็ดเลยนะครับ โอ้เป็นแซ่บ เนื้อยา132ป่ะเพราะว่า44เด้ ถ้าเขาว่า35
เออ4 32เนี่ย132มัน
เมียน
คือเรา
เมียน
4 4 4เนี่ย
นี่ครับนี่อันนี้น่าจะเป็นมะเขือดอง
อันนี้
มะเขือ
อันนี้
ตักเอาอ๋อคล้ายๆบุฟเฟ่ต์อันนี้พริกดอง เอา
เจ็ดของห้อง
พริกกำลังกินได้พี่น้องกำลังกินได้ โอ้มันมาเป็นชุดเลย มาเป็นชุดเลยพี่น้อง
นี่ว่า2 บาท
มี <laughs> ต้องพัดเลยพี่
2 บาท
เออเดี๋ยวนะ หากันนะพี่น้อง
แป๊บซี่มันอยู่กันปะ
ที่มันอยู่5 บาท5 บาท อ๋อเดี๋ยวนะ
ตามมาเส้นด้วย 8 8 3ไปเลย8 3 24
24ป่ะ
เอาไปเลยไอ้ตัวนี้
เอาโค้กไปนำพี่น้องมันต้องกินกับโค้ก นี่ครับเดี๋ยวหาบางนั่งก่อน ทางไหนทางนี้ป่ะตอนนั้น เดี๋ยวไปซื้อมาที่ตลาด ครับเอาเดี๋ยวกินแซ่บๆให้เบิ่งครับผม มาพี่น้องได้แล้วพี่น้องนี่ กินแล้วครับ บ่าวสกลกินจนอิ่มแล้วนะครับถ่ายคลิปบาทเนี่ย โอ้ คือได้การเลยวะ ตาเนาะ หมดไหม
หมดอยู่ไอ้หมดอยู่ ไปเรื่อยๆ หอเขาปรับใหม่เลยนะ
ปรับไม้อีกแล้วโอ้ถ้าปรับไม้พี่โดนทุกวันเลยเนี่ย ข้างในนี่ก็จะมีบักแตงบักถั่ว หอมหัวใหญ่นะครับ หลายอย่างอันนี้
เอาหวานมันตัดเลี่ยนอยู่ครับ
เอา ตัวนี้เอา ไข่บักข้าวโพดนำมีข้าวโพด
ไม่ได้แต่กระโพดมาด้วย
มีเฟรนช์ฟรายกินตัดนะครับ
<laughs> ไม่พูดเลย
อันนี้ไกด์เดอะเบสพาจัด สุดยอดพี่น้องมันจะเกิน ครับเข้ามารอบนึงก็ เอาให้เต็มที่ท่านครับ เดี๋ยวถามก่อน ไอแซลมอนที่ออกคลิปไปก่อนนะนี่เป็นไร <laughs> อิ่มเลย นะครับต้องรอให้ย่อยครับนี่ครับร้านอยู่นี่เด้อพี่น้องป้ายร้านเพิ่นนะครับจะอยู่ข้างๆร้าน ทางนี้จะเป็นร้านขายบารากุนะครับผมบารากุ ฝั่งนี้จะเป็นร้านซูชินะครับเพราะว่าเห็นปลาแซลมอนเห็น ข้าวเหนียวปั้นนะพี่น้อง ที่นี่นาตาเนียนะครับนาตาเนีย โอเคครับ คลิปนี้ ขอลาไปก่อนกับสามสหายไวไลท์สายสมอนได้พี่น้อง โอเค ห่อแล้วบ่าวสกลห่อแล้วกินบ่หมด ได้บักหลายหนึ่งนะครับ ชุดหนึ่งเซตหนึ่งนี่สี่ประมาณ50อะไรวะ54วะ ประมาณนี้52 บาท นะครับอันนี้
บวกอยู่น้ำ
บวกโคกน้ำเด้อครับน้อง52 บาทนะครับ ใครยังไม่เคยลองมาลองได้เด้อพี่น้องที่นี่นาตาเนียประเทศอิสราเอลครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ